อ้าวแล้วเข็มดื้อกับแม่ปะคะ แล้วเมื่อกี้ทำอะไรแม่เขาลูกแม่โกรธอ่ะ เข็มทำอะไร ร้องไห้ทำไมคะ ไม่เข็มร้องไห้ทำไมคะ ทำอะไรอ่ะลูก ดื้ออะไร
ยังเหมียวยังเหมียว
รักแม่อ๋องรู้แล้ว แล้ว
ยังยัง
แย่ง แย่งอะไรแม่อ๋องลูก
อาเพ
อ้าว แล้วแย่ง iPad แม่ก็ทำไมอะคะ แย่งก็ทำไมลูก
ฮะ
ฮะ แล้วแย่งแม่ทำไมอะลูก
โอ้ย
ไปขอโทษแม่เขายัง
ไม่เอา
ต้องขอโทษก่อน ขอโทษสวยๆนะ